สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตามคำขอนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มีการเรียกร้องให้เปรียบเทียบสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ระหว่างสูตร CARE กับสูตรไม่ CARE ตามตัวอย่างตารางนี้นะครับ เรามาสังเกตนะครับ สูตร CARE ด้านซ้ายมือ ขอยกตัวอย่างเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ประกันตนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ประกันตนรายนี้มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ประกันสังคมมีการปรับฐานเพดานประกันสังคมจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ปี เจ็ดสอง ถึงปี เจ็ดสี่ มีการขยับปรับฐานเพดานประกันสังคมเป็นขั้นบันไดที่สอง เป็น สองหมื่น บาท และตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไป ประกันสังคมมีการปรับเพดานเป็นขั้นบันไดที่สาม จาก สองหมื่น บาทไปเป็น สองหมื่นสามพัน บาท ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนรายนี้นะครับ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ มีเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาทมาตลอด แล้วผู้ประกันตนรายนี้จะเกษียณปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ซึ่งแน่นอนครับ ตามสูตร CARE นะครับ สูตรใหม่ที่กำลังจะมีการประกาศบังคับใช้ สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ จนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเงินเดือนนะครับ สูงสุด สองหมื่นสามพัน บาท สูตร CARE สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รายนี้ จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ห้าสิบหก เอาเงินเดือนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาหาค่าเฉลี่ย เป็นเงินเดือนสุดท้ายที่จะนำมาคิดคำนวณ เป็นเงินบำนาญชราภาพ สังเกตดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งเงินสมทบเพียงแค่ สิบ งวด ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ส่งเงินสมทบเพียงแค่ ห้า งวด สูตร CARE สูตรใหม่นี้ จะนำสัดส่วนที่ส่งเกิน หรือที่ส่งไม่ครบ หนึ่ง ที่ส่งไม่ครบ สิบสอง งวด นำมาคูณกับ ศูนย์จุด หนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี พศสองพันห้าร้อยแปดสิบ จำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ จะคิดที่ ห้าสิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แปดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากการคิดสัดส่วนที่ส่งไม่ครบ สิบสอง งวดนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญสูตร CARE นี้นะครับ เมื่อนำเงินเดือนตั้งแต่ต้นมา บวกลบคูณหารหาค่าเฉลี่ย เงินเดือนของผู้ประกันตนรายนี้จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท เมื่อนำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่จะได้รับตามสูตรแค่นี้เท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่มาดูด้านขวามือ สูตรไม่ CARE สูตรที่ไม่มีการคิดคำนวณสูตร CARE มาเกี่ยวข้อง สังเกตดูนะครับ หากเป็นสูตรเดิม ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนย้อนหลัง เฉลี่ยสูตรเดิมที่ไม่ใช่สูตร CARE จะมีฐานเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาท สองหมื่นสามพัน บาท เราลองมาดูนะครับ หากเป็นสูตรเดิมที่ไม่เกี่ยวข้องกับสูตร CARE เปรียบเทียบกันแล้ว นะครับ ที่ไม่ใช่สูตร CARE จะมีฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายย้อนหลังเท่ากับ สองหมื่นสามพัน บาท และที่ไม่ใช่สูตร CARE นะครับจำนวนงวดที่ส่งไม่ครบ สิบสอง งวด ก็จะไม่มีการนับ ก็จะก็จะไม่มีการนับ ก็จะไม่มีการนำมาคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากไม่ใช่สูตร CARE จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยกว่าสูตร CARE จะเท่ากับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญนะครับที่ไม่ใช่สูตร CARE ไม่เกี่ยวข้องกับสูตร CARE เลย เงินเดือนเฉลี่ยย้อนหลัง สองหมื่นสามพัน บาท ก็จะเท่ากับ สองหมื่นสามพัน บาท เมื่อมาหาค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ลองเอา สองหมื่นสามพัน บาทมาคูณกับ ห้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท โดยประมาณ โดยประมาณ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ สูตร CARE กับสูตรไม่ CARE แตกต่างกันมาก จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลายท่านหลายคน ไม่อยากจะปรับเปลี่ยน สูตรนะครับสำหรับการปรับคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่อยากให้ปรับสูตรเป็นสูตร CARE อยากจะไม่ให้เป็นสูตร CARE มากกว่า ขอให้เป็นสูตรเดิม หกสิบ เดือนสุดท้ายมากกว่า ความแตกต่างจะแตกต่างกันมาก สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามกันเข้ามา และหวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีคำตอบแล้วเป็นคำตอบที่ท่านถามเข้ามา หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นนะครับคลิปที่ เทียบระหว่างสูตร CARE กับไม่สูตร CARE CARE กับไม่ CARE น่าจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน นะครับ จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลายคนไม่อยากให้มีการมายุ่งเกี่ยว ไม่อยากให้มีการมาแตะ นะครับ ไม่อยากให้มีการปรับสูตรเป็นสูตร CARE ขอให้ใช้สูตรเดิม หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามรับชมแล้วก็คำคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาว่าอยากจะให้แอดมินเปรียบเทียบสูตร CARE กับไม่ CARE นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้